สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดแก้มือให้พรีเมียร์ลีกสี่คู่นะครับผมแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเรานะผมทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นโควิดอยู่ก็ยังไม่หายดีนะผมก็เริ่มทรงๆแล้ว ถ้าเริ่มกลับมาดีแล้วเราจะได้กลับมาไลฟ์และมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งอีกเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ แต่วันนี้ก็เหมือนเดิมนะผมอาจจะไม่ได้มาวิเคราะห์แบบลึกๆมากนะครับผมเพราะว่าพูดนานๆไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพูดถึงคู่ Nottingham Forest เจอกับไบรตันก่อนเลยนะครับผมถ้าให้มองในเรื่องเกมรุกนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า Nottingham ก็เป็นทีมทีมหนึ่งที่เกมรุกแอบใช้คำว่าดูดูหว่าบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ว่าจ๋าถึงขนาดที่จะไปสู้ไบรตันได้เลย แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าไบรตันเปิดมาดุมากถามว่าจบได้ไหมหนึ่งประตู มีโอกาสยกสูงครับแต่ถ้าให้น่าลุ้นจริงๆวันนี้ผมมองว่าไบรตันชนะได้แน่ให้มองไปที่ไบรตันทีมแรกก่อนเลยนะครับส่วนทีมที่สองนะครับขุนค้อนเวสต์แฮมของน้ำมอยนะผมเจอกับลิเวอร์พูลที่เกมไปเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลับกันกับเวสต์แฮมที่ฟอร์มมาตรฐานช่วงนี้เริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทั้งบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เข้ารอบมาแล้วนะผมนัดล่าสุดก็ชนะมานัดนี้ผมเลยมองว่าขุนค้อนเวสต์แฮมวันนี้ไม่แพ้แน่ๆนะครับมองไปที่เวสต์แฮมอีกหนึ่งคู่นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับผมเป็นสิงห์บลูเชลซีกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเชลซีก็ฟอร์มช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าย่ำแย่จริงๆนะฝืดไม่รู้จะฝืดยังไงแล้วนะครับผมกลับกันกับเบรนท์ฟอร์ดที่เกมโดยรวมเขาเป็นทีมที่มาตรฐานโดยรวมเวลาเจอทีมใหญ่ๆมักจะเล่นได้ดีตลอดนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเบรนท์ฟอร์ดบุกไปเยือน โอกาสจบเสมอสูงครับให้มองไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับแล้วคู่สุดท้ายสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลนะครับผมแมนซิตี้เล่นในเอฮัตก็จริงนะครับต้องยอมรับว่าแมนซิตี้เปิดมาดุเดือดมากแต่ต้องจุดเด่นของสองทีมนี้ก็คือเกมรุกที่ดูดุดันทั้งคู่แต่ถามว่าให้ดูเกมรุกที่มันดูจ๋ากว่าก็ต้องยอมรับว่าแมนซิตี้นะครับผมดูดีกว่าอยู่แล้วแต่ผมมองว่าอาร์เซนอลหวังมาแค่เสมอนะครับถ้าเขาเสียประตูเขาต้องไล่บี้คืนมาให้ได้นัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงได้ลุ้นสุดแล้วนัดนี้ให้มองไปที่สูงคู่แมนซิตี้นะครับเอาวันนี้ก็คัดไปเน้นสี่คู่นะครับผมอาจจะไม่ได้วิเคราะห์เยอะเพราะว่าพูดนานไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าเป็นโควิดนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมอย่าลืมนะทางเข้าอยู่หน้าช่องไปกดลิงก์ได้เลยนะครับ